วันที่เก้า เมษายน สองห้าหกแปด สวัสดีครับ สงกรานต์นี้ลุงไม่ได้ไปไหนนะ อยู่กับบ้านดีกว่า ขี้เกียจออกไปข้างนอก ร้อนก็ร้อน รถก็ติด ผู้คนก็ยัดเยียดบนถนน เอ่อ สถานีบริการน้ำมัน ร้านอาหาร แล้วก็สาดน้ำ ลุงไม่ขอร่วมด้วย <laughs> เพราะแก่แล้ว เอ่อ ก็อาศัยเวลาว่างเนี่ยมานั่งทำ หาอะไรทำ เพราะที่บ้านมีงานทำให้ทำเยอะแยะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ การใช้ Switching Power Supply ตรวจสอบการทำงานของตัว Inverter อ่า ดี เอ ห้าพัน วัตต์ ดี เอ ห้าพัน นะครับ ซึ่งเป็นของสถานปฏิบัติธรรมอนัตตาราม ที่ถ้ำบัวนะครับ อันนี้มันมีปัญหาคือมันไม่ทำงาน ก็เอามาไว้ที่นนทบุรีเนี่ยนะครับ ก็ยังตรวจหาสาเหตุไม่เจอว่าทำไมมันไม่ทำงานนะ แต่ว่า เมื่อสักครู่นี้ลองเอาไฟเข้า ยี่สิบสี่ โวลต์จาก Switching Power Supply เมื่อสักครู่นี้เอามาเข้า แล้วก็พ่วงโหลดด้วยพัดลม พัดลมนี่ขนาด สี่สิบ วัตต์นะ อ่า จะเห็นว่ามันก็ทำงานเป็นปกติ นะครับ ก็คือโวลต์ก็ สองร้อย อ่า ก็ที่ อ่า โวลต์ที่เข้า ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็โวลต์ที่ออกมา เอ ซี อ่า สองร้อยยี่สิบห้า โวลต์ วัตต์ที่กินเนี่ยนะครับ ก็คือ อ่า สามสิบแปด วัตต์นะครับ สามสิบแปด วัตต์ เออ ลุงก็ไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่ทำงานนะ ต่างๆทำนองนี้เป็นต้นนะ เอ่อ ส่วนไอ้ตัว เฮิร์ตซ์ ก็ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ เป็นปกตินะครับ ก็คิดว่า อืม ยังหาสาเหตุไม่เจอ นะครับ ดูแล้วทุกอย่างก็เรียบร้อยดีนะ ไม่น่ามีปัญหาอะไร และเป็นของใหม่ด้วย อ่า คิดว่าน่าจะเป็น เอ่อ เดาเอานะนะครับ ว่าโวลต์เนี่ยที่มาจากแบตเตอรี่แบงค์น่าจะอ่อน พอโวลต์มันต่ำกว่า ยี่สิบสองจุดห้า หรือ ยี่สิบสอง โวลต์ มันก็อาจจะตัดการทำงานไปโดยปริยาย นะครับ แล้วอาจจะต้องรอระยะเวลาเซตตัวนิดนึง ขณะนี้โวลต์มาจาก Switching Power Supply ก็ไฟไม่เต็มนะ ไฟได้แค่สามในสี่ มันเป็นสายเส้นเล็ก เนี่ย สายเส้นเล็ก ไอ้ดำแดงเนี่ยนะครับ ไอ้นี่ประมาณ อ่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า square มิล หรือ ศูนย์จุดห้า square มิล ลุงก็ไม่กล้าใช้โหลดเยอะนะ เพราะว่าไอ้ตัว Switching Power Supply มันรับได้ประมาณ จ่ายไฟออกได้ประมาณ สิบ แอมป์ เอ่อ จ่ายโหลดมากสายมีปัญหาแน่นอนนะครับ เลยก็ไม่ ไม่สามารถจะใช้โหลดสูงๆ เช่นฮีเตอร์ กาต้มน้ำ หรือไม่ก็สว่านไฟฟ้าได้นะ ก็ลองได้เฉพาะพัดลมเท่านั้นเอง สี่สิบ วัตต์ ก็ได้แค่นั้นนะ เดี๋ยวจะประกอบกลับคืนไปนะครับ ก็ส่ง ไปให้ทางสถานปฏิบัติธรรมเขาทดลองใช้งานดู เพราะว่าอาการที่เสียยังไม่ประจักษ์ชัดว่าเสียเกิดจากอะไร ลุงก็ยังงงเหมือนกันละนะครับ วันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะ อ่า สวัสดีครับ